เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับจาก0ถึง100ช่วยนับด้วยเพื่อนๆฟืด40 50 60 70 80สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหวังจากเซียนรถ Channel นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถสวยๆมาแนะนำให้ดูกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Subaru XV นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัวชุดแต่ง STI รอบคันเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยเป็นรถปี 2015 นะครับเป็นเครื่อง 2.0 นะครับให้กำลังแรงม้าเนี่ย145 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับโอ้ไม่น้อยเลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยพร้อมลุยเลยนะครับตัวนี้เจ้า Subaru ตัวนี้ ขึ้นชื่อเลยนะฮะในเรื่องของการลุยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น all wheel drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับตัวนี้ก็ทำให้ท่านเนี่ยมั่นใจได้ในการขับขี่นะครับทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะครับ รวมถึงเนี่ยทางที่เวลาฝนตกนะครับเป็นทางลื่นนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยบังคับ รถเนี่ยไปได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพาชมนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้น่าใช้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับเราก็มาชมจากภายนอกกันเลยนะครับตรงนี้ภายนอกเนี่ยก็ตัวนี้เป็นชุดแต่ง STI นะครับเนี่ยป้ายทะเบียนยัง STI เลยนะนี่ Subaru Technica นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็มาด้วยไฟฮาโลเจนนะครับพร้อมด้วยไฟตัดหมอกด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ พร้อมด้วยลายนะครับเป็นลายตะข่ายนะครับด้านหน้ากระจังนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ตัวกันชนเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น STI นะครับตัวนี้ก็จะมีแต่งไฟ daylight มานะครับที่ด้านล่าง ก็ดูสวยดุนะครับผมตัวนี้ มาด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็จะมีคิ้วบังโคลนนะครับเป็นสีดำพร้อมด้วยสติกเกอร์นะครับ STI Performance นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ แล้วก็เช่นเดิมนะครับด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็น STI นะครับตัว Q Skirt นะฮะแล้วก็มาด้วยมือเปิดเนี่ยก็จะสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมี ราว rack หลังคามาให้พร้อมเลยนะครับก็นำไปใส่ rack หลังคาได้เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มไม่ต้องไปใส่ตัวติดตั้งเพิ่มเลยนะครับตัวนี้มาด้วยยางนะครับพร้อมแม็กเนี่ยขอบ17นิ้วนะครับลายสวยๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นบังโคลนสีดำนะครับตัวนี้ไม่ได้ดำด้านธรรมดานะมีลายด้วยนะฮะตัวนี้ แล้วก็มาด้วยด้านหลังเนี่ยตัวสปอยเลอร์หลังก็จะเป็น STI นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของแต่ง เนี่ยสังเกตฮะตัวนี้มันจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ เนี่ย รับกันเลยทีเดียวนะครับมาด้วยไฟท้ายนะครับแล้วก็ SV ข้างหลังก็มีระบุไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลัง4จุดนะครับตรงนี้ พร้อมด้วยด้านล่างนี่ก็จะเป็น ตัว STI นะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้ ก็สวย สวยงามมาเลยนะตัวนี้พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ ดูรอบคันละ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ทางด้านภายในนะครับ ไล่มาเลยไล่มาที่ประตูเลยนะฮะ จากประตูเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะหนังเจาะรูนะครับตัวนี้ เป็นหนังรู แล้วก็ไล่มากระจกออโต้ด้านคนขับด้านเดียวแล้วก็มีล็อกปลดล็อกพับกระจกปกตินะฮะ ช่องวางแก้วนะฮะมีช่องวางแก้วใส่ของเรียบร้อย แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ปรับไฟหน้านะครับปรับไฟเรือนไมล์นะครับ dimmer เรือนไมล์ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับตรงนี้ ก็อันนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเบาะนี้ปรับสูงต่ำได้นะครับเดินหน้าถอยหลัง หัวเบาะนะครับหัวเบาะนี่ หัวเบาะเขาจะเป็นแนวนี้เอียงๆลงมานะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ Cruise Control นะมี Cruise Control แล้วก็จะเป็นควบคุมวิทยุนะครับตัวนี้ ควบคุมด้วยเสียงนะฮะเป็นระบบบลูทูธนะ มาด้านในนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นจอ Kenwood นะครับ พร้อมด้วย Air Auto นะครับแต่ว่านี่ก็จะเป็นแบบลูกบิดนะออโต้แบบลูกบิด พร้อมด้วยช่องเสียบ12 โวลต์นะฮะอันนี้ก็วางของได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับปรับได้ปรับโหมดได้นะครับเป็น M ได้แล้วก็ตัวนี้มี Paddle Shift นะครับที่พวงมาลัยดู ก็เล่นเกียร์ได้เลยนะครับ นี่ ในส่วนของช่องเก็บของวางของเนี่ย ก็จะมีใส่เหรียญนะครับใส่แก้วในส่วนของช่องวางของนะครับก็จะมีช่องใส่เหรียญนะครับแล้วก็ใส่แก้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะมีช่อง12โวลต์ด้านในช่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับจะเน้นโทนดำนะส่วนผ้าหลังคาก็จะเป็นสีเบจนะครับผม ไฟติดหมดนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัว กระจกบังแดดไม่มีไฟมาให้แค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกัน คันนี้อยู่ที่ 120,000 นะครับใหม่ ตัวนี้รถมือเดียวนะครับนี่ไฟขึ้นครบทุกดวง แล้วก็จะมีตัวนี้ Kenwood เป็น Garmin นะครับตัวนี้บอกเป็น map Garmin แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอก อุณหภูมินะครับแล้วก็ระยะ ต่างๆนะครับเป็นเวลาด้วยนะ นี่สตาร์ทชึ่งเลยนะครับแล้วไฟต่างๆก็ค่อยๆดับแต่ไฟข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยทีเดียว ระบบแอร์ก็ auto นี่ปรับ auto ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็จะปรับอุณหภูมิได้นะครับอุณหภูมิมากน้อยแค่ไหนก็ปรับได้เลยนะครับอันนี้เป็นปรับพัดลมนะ ส่วนอุณหภูมินี่ปรับตรงนี้นะครับอันนี้ปรับพัดลมความแรงลมแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะปรับที่ auto นะครับ ก็อันนี้ก็ปรับ auto ไว้นะครับ นี่ ไปดูด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ ก็จะมีจอนะครับจอหัวหมอนมานี้ ถ้าเกิดเป็นชุดแต่ง STI เนี่ยก็จะมีจอมาให้ด้วยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ใช้งานหลักเนี่ยตัวนี้เป็น Android นะฮะจะใช้งานหลักเนี่ย1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเสริมขึ้นมานะครับ ด้านหลังเนี่ยเบาะเนี่ยก็สามารถพับได้นะครับตัวนี้ 60-40 เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็มีที่วางแขนนะครับพร้อมด้วยที่วางแก้ว นี่นะฮะ ก็สะดวกนะตัวนี้น่าจะเป็นจอประมาณ9นิ้วนะครับตัวนี้9นิ้วจากโรงงานถ้าเป็นตัวธรรมดาปกติจะไม่มีมาให้นะครับตัวนี้ built-in นะ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับตัวนี้กล้องถอยหลัง กล้องมองหลัง ตัวรถสวยเดิมนะครับนี่สวยเดิมน็อตไม่มีขยับมีแต่ฝุ่นนะครับผม รางน้ำเดิมเม็ดอยู่ครบนะครับ นี่รางน้ำเดิมเม็ดอยู่ครบ ตัวนี้ก็จะมี ม่านนะครับกันแอร์แล้วก็ปิดบังของด้านหลังให้อีกด้วยนะครับตัวนี้ ก็ด้านหลังก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ไฟ แล้วก็ช่องอันนี้ไว้รัดนะฮะไว้รัด ตะข่ายนะครับ ตัวนี้ก็อะไหล่ครบหมดนะครับ อะไหล่ครบหมด นี่ยางอะไหล่ เป็นยางเดฟสีเหลืองนะครับ ไปดูด้านหน้ากัน ก็เปิดฝากระโปรงตรงนี้นะครับนี่ ที่ตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้รถเดิมสนิทเลยนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ คิ้วอะไรเดิมหมดนะครับนี่ผ้ากันความร้อนนี่ก็สวยเลยนะครับ สวยเลย ตัวเบ้าโช้คเพจอยู่เดิมครบหมดนะครับตัวนี้มีปั๊ม ABS นะครับตรงนี้ นี่รถสวย ตัวนี้ ตัวเลข MR อยู่นะฮะเม็ดอยู่นะครับ ตัวนี้ ML อยู่นะครับ นี่ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะดูได้ ตามแบบฉบับของ Subaru นะครับผมตัวนี้จะมีค้ำมานะเฉพาะของตัวชุดแต่ง STI นะครับจะมีตัวค้ำกันโคลงตรงนี้มากันโคลงหน้านะครับนี่เป็นของ STI เลย ถ้าท่านที่ไม่ได้ซื้อชุดตัวนี้ก็ต้องไปซื้อแต่งเพิ่มนะครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็มีมานะครับสติกเกอร์ยังอยู่ รถสวยเดิมหมดนะครับนี่เม็ดกลมหมดนะฮะ เม็ดกลมหมด เดี๋ยวเราก็มาลอง test กันนะนี่ก็ขับทางทั่วไปนะขับทางทั่วไปเนี่ยก็ ถามว่าการเก็บเสียงถือว่าระดับหนึ่งนะไม่ดีมากนะครับก็ กลางๆนะครับผมเพราะว่าเป็นรถตัวไม่ได้ตัวใหญ่นะไม่เหมือนเจ้าตัว Forester นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเสียงเนี่ยก็ถือว่าทำได้พอสมควรนะไม่ได้เงียบมาก แต่การซับแรงกระแทกเนี่ย โอเคนะเพราะว่าเป็นรถสูงเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำช่วงล่างมาให้ firm ให้แน่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะออกแนวแข็งๆนิดนึงแต่มั่นใจเวลาขับเวลาเข้าโค้งสาดโค้งเนี่ยมั่นใจเลยนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นลงคอสะพานเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยปล่อยไหลได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไหล ลงคอสะพานเลยนะครับ เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บอยู่นะไม่มีโยกมีย้วยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ในส่วนช่วงล่างเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ในการเข้าโค้งสาดโค้งเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เนี่ยสาดโค้งเนี่ยมั่นใจเลยพวงมาลัย คมพอประมาณเลยนะฮะ ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ชัดเจนดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีกระจกหูช้างตัวนี้ทำให้ไม่อึดอัดนะฮะแม้ว่ารถเนี่ยทรงเนี่ยเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะ ทรงจะออกสปอร์ตนะครับ ปุ่มที่พวงมาลัยเนี่ยก็กระชับพวงมาลัยทรงสปอร์ตดีนะฮะ ตัวนี้เป็นทรง3ก้านนะฮะ แล้วก็มาตรวัดต่างๆแอร์เย็นนะแอร์ไม่มีอะไรเพราะว่าตัวนี้แอร์ออโต้อยู่แล้วแอร์เย็นดี ในส่วนของไฟหน้าก็ตัวนี้จะไม่ออโต้นะตัวนี้จะเป็นไฟหน้าธรรมดาฮาโลเจนนะครับผมจะไม่ออโต้ ก็ตัวนี้จริงๆราคาป้ายแดงก็ล้านกว่านะจริงๆน่าจะให้ option ออโต้มานะแต่ว่าได้ตรงเกียร์ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift มาเนี่ยโอเคเลยทีเดียว เพราะว่าตัว Paddle Shift เนี่ยเดี๋ยวช่วยให้ขับได้สนุกมากขึ้นนะฮะแล้วก็การขึ้นเขาลงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยการเข้าโค้งการเปลี่ยนเลนเนี่ยถือว่าโอเคดีเลยนะฮะสำหรับรถที่สูงๆเนี่ย มันจะมีข้อเสียเวลาเราเปลี่ยนเลนนะฮะเพราะว่ามันจะอาจจะโยนอาจจะอะไรแต่อันนี้ด้วยช่วงล่างเขาเนี่ยแน่นนะฮะ เวลาเปลี่ยนเลนก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับแล้วก็ถือว่ามั่นใจได้เพราะว่าตัวนี้ all wheel drive ด้วยนะฮะขับเคลื่อน4ล้อ full time นะครับผม มั่นใจได้อีกเยอะเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาลอง test drive กันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย140 กว่าแรงม้าแรงแค่ไหนนะครับเครื่อง 2,000 ซีซีจะลากตัวไปได้ สนุกเร้าใจแค่ไหนนะครับตามสไตล์ของ Subaru นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับจาก0ถึง100ช่วยนับด้วยเพื่อนๆปึ๊ด40 50 60 70 80 90 100นะครับ ก็ยังลากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับถึง120เลยนะก็ยังลากขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ตัวนี้ เนี่ยก็ถือว่าพอลอยแล้วเนี่ย ไม่ต้องลอยก็ได้เกียร์หนึ่งนี่ก็มาละนะฮะ เหยียบนี่ก็มาละ ระบบเบรกก็มั่นใจได้มีระบบเบรก ABS นะครับเนี่ย การเปลี่ยนเลนเนี่ยปึ๊บ เนี่ยถือว่านิ่งนะเอาอยู่เลยนะ เปลี่ยนเลนมาทีนึงนี่ปึ๊บปึ๊บเลยนะฮะ มั่นใจเลย ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับรถ ที่เพื่อนๆหากันว่าจะเป็นสายกึ่งๆลุยนะไปไหนก็ได้ได้ทุกที่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยทีเดียวนะครับว่า เราเนี่ย จะช่วงขับในกรุงเทพก็ได้นะครับช่วงที่น้ำรอระบายเนี่ยเราก็ลุยได้เลยนะครับได้เกือบทุกพื้นที่เว้นแต่ที่มันสูงจริงๆนะแต่ถ้าสูงจริงๆเนี่ยก็ปิกอัพเข้าไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตัวนี้ก็สูงพอสมควรแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่สูงเท่า Fortuner หรืออะไรพวกนั้นนะฮะเพราะว่าตัวพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถ PPV กึ่งกระบะแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยถามว่าสูงกว่าเก๋งทั่วไปนี่ก็ ขับไปได้ทุกที่แล้วแหละนะฮะแล้วก็ตัวนี้มั่นใจได้เพราะเป็นระบบ all wheel drive นะ มั่นใจว่าขับเคลื่อน4ล้อกันลื่นไถลก็มีนะครับออปชั่นมาเต็มเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้ เอาไปใช้งานนะครับเป็นรถครอบครัวก็ได้เป็นรถ ใช้คนเดียวก็ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยขนาดลงหลุมลึกๆเนี่ยไม่มีกึกกักนะ ก็เนี่ย ลูกระนาดก็โอเคนะครับ รูดได้ ช่วงล่าง สปอร์ต นะ นี่นะฮะ ขึ้นลงลูกระนาดเนี่ย ไปได้เลยนะรูดไปได้เลย ไม่ต้องเกรงใจลูกระนาดเลยนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Subaru XV ชุดแต่ง STI เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ ถูกใจกันบ้างไหมถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ช่องของเราเซียนรถ Channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมาให้ท่านได้ชมกันเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเราเปิดราคากันเนี่ยอยู่ที่ 499,000 แต่ว่าถ้าจากวิดีโอนี้นะครับ ถ้าท่านมาจากช่อง YouTube เราเนี่ย เดี๋ยวเราลดราคาไปเหลือ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวด และที่สำคัญผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 โลกันไปเลยทีเดียวนะครับแม่ตัวนี้ท่านไม่ต้องใช้ออกค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ ผมออกให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนท่านที่จะรับดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% ต่อปีนะครับ นี่มีให้เลือกหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ โปรโมชั่นของเราหรือว่าจะผ่อน 0% ฟรี 6 เดือนก็ได้นะครับผมแม่ดูสิโปรโมชั่นงามๆอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เอกสารจัดไฟแนนซ์ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ หรือว่า ท่านที่ทำอาชีพอิสระก็มีแหล่งที่มารายได้ได้นะครับ ที่สามารถพิสูจน์ได้ก็สามารถออกรถได้นะครับ ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมีส่งนะครับ ส่งฟรีรอบๆ กรุงเทพเนี่ย300 กิโลเมตร ผมไปส่งด้วยตัวเองเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงมั่นใจได้ หรือว่าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็สามารถไปส่งให้ได้เหมือนกันนะครับผมก็มาคุยรายละเอียดกันนะครับ ว่าสะดวกสบายตรงไหนนะ ก็ถ้าเกิดว่าช่องทางติดต่อผมนะครับ ก็ที่ 0898287907 หรือ LINE เรานะครับ LINE @เซียนรถนะครับ ชมรถสวยๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.zeanrod.com นะเป็นเพื่อนเราที่ Facebook Fanpage เซียนรถ 2012 แหมมีหลายช่องทางให้รับชมเลยทีเดียวนะครับผมก็ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยขอบคุณมากที่รับชมยังไงเนี่ยกดติดตามช่องของเรานะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ